ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาท เคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chudaพยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาทั้ง 12 ราศีประจำเดือนมิถุนายน 2565 ค่ะ ที่เราจะดูในภาพรวมตลอดทั้ง 30 วันหลังจากนี้ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา จะส่งผลดีในด้านอะไร หรือมีเรื่องอะไรที่เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวัง ก็สามารถที่จะฟังคลิปนี้เป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของทุกท่านนะคะ ซึ่งเราใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยดูการโคจรย้ายของดาวตลอดระยะเวลาทั้ง 30 วันค่ะ ซึ่งเวลาที่ดาวแต่ละดวงเขาโคจรย้ายเปลี่ยนราศีย่อมส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงให้กับแต่ละราศีแล้วก็แต่ละลัคนา มีทั้งได้ผลดีแล้วก็มีทั้งได้ผลเสีย หรือมีเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้น แต่ก็ยังมีเรื่องราวที่เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังนะคะ ซึ่งในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะมีการโคจรย้ายของดาวหลายดวงค่ะเริ่มต้นกันในวันที่ 7 มิถุนายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภ ในวันที่ 13 มิถุนายน พระเกศจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกุม ในวันที่ 15 มิถุนายน ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุน ในวันที่ 19 มิถุนายน ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภ ในวันที่ 26 มิถุนายน ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีเมษ และในวันเดียวกัน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุน นี่ก็คือการโคจรย้ายของดาวตลอดระยะเวลาทั้ง 30 วัน ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกรกฎ หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำราศี ดาวจันทร์ก็มีผลถึงสภาวะอารมณ์แล้วก็จิตใจของเจ้าชะตา ซึ่งดาวจันทร์จะมีระยะเวลาในการสถิตแต่ละราศีอยู่ที่ 2 วันครึ่ง ในช่วงระยะเวลาไหนที่ดาวจันทร์โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนของความเป็นอริมรณะหรือวินาศ ในช่วงระยะเวลานั้นก็ต้องระมัดระวังอาจจะมีเหตุปัจจัยนะที่อาจจะส่งผลถึงดวงชะตาของตัวท่านค่ะ เรามาเริ่มต้นกันในวันที่ 1 วันที่ 2 มิถุนายนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังนะ ในช่วงของ 2 วันนี้นี่เริ่มต้นสัปดาห์กันแบบไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในช่วงระยะเวลานี้ก็ยังไม่ค่อยโดดเด่นนะคะ อย่าทำอะไรสุ่มเสี่ยงหรืออยู่ในสถานที่ที่มีความเสี่ยงนะ โดยเฉพาะเขาเรียกว่าการไปในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคย เกณฑ์การเดินทางไกลช่วงต้องระมัดระวังในช่วงของ 2 วันนี้ค่ะ ในวันที่ 3 วันที่ 4 มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้ดวงชะตาของท่านก็จะกลับมาเข้มแข็ง เพราะว่าดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งของความเป็นเกษตร ส่งผลถึงสภาวะจิตใจแล้วก็อารมณ์ของชาวราศีกรกฎ และลัคนาราศีกรกฎนะคะ เพราะฉะนั้นจะเริ่มต้นทำอะไรดีๆในช่วงของ2วันนี้ถือว่าทางสะดวกค่ะ ในวันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาก็จะเรียกว่าอยู่ในสถานการณ์ของการแสวงหาช่องทางแล้วก็โอกาสดีๆในมุมของตัวการเงิน ก็ถือว่าในช่วงระยะเวลานี้โชคการเงินต่างๆก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดี มีโอกาสได้เงินที่เป็นกอบเป็นกำ การเสี่ยงโชคหรือการค้าขายการลงทุนก็อยู่ในช่วงระยะเวลาที่ดีค่ะ ในวันที่ 7 มิถุนายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภเป็นภพลาภะของเจ้าชะตา ดาวพุธนี้นะคะก็จะไปโคจรร่วมกับตัวดาวอาทิตย์ ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกันนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยเรียกว่าการแสวงหาช่องทางโอกาสโชคลาภต่างๆทางการเงินจะมีเกิดขึ้น การติดต่อการสื่อสารการเจรจาจะนำพาโชคแล้วก็โอกาสในด้านดี ดาวพุธก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นนะคะ สหัชชะก็หมายถึงมิตรสหายเพื่อนเก่านี่แหละ จะเกื้อหนุนแล้วก็นำพาโชคโอกาสมาให้กับเจ้าชะตา ใครที่กำลังมองหางานทำอยากจะมีช่องทางโอกาสดีๆ ก็ลองติดต่อไปกับเพื่อนเก่านะคะ คนกลุ่มนี้แหละเขาจะนำพาโชคโอกาสมาให้กับเจ้าชะตาค่ะ ในวันที่ 8 วันที่ 9 มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ของการเข้าสังคม เกณฑ์การเดินทางนะ การเดินทางนี้จะนำพาโชคแล้วก็โอกาสมาให้กับเจ้าชะตา อาจจะเป็นการเข้าสังคมไปพบปะเพื่อนฝูง การติดต่อการเจรจาจะมีความสะดวกราบรื่นนะคะ การทำธุรกรรมทางการเงิน การติดต่อทำการเรียกว่ากู้ยืม หรือทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงิน จะมีช่องทางโอกาสดีๆ มีคนช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนเจ้าชะตาค่ะ ในวันที่ 10 11 มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะให้ความสนใจความใส่ใจในความเป็นอยู่นะของคนในครอบครัว มันเป็นช่วงที่ท่านเองก็ทุ่มเทเวลานะ ตลอดจนในมุมของการงานนะคะ ท่านใดที่ทำธุรกิจการงานกับคนในครอบครัวในลักษณะของกงสีนะคะ ก็เป็นช่วงที่ท่านต้องดูแลใส่ใจในมุมของตัวการงาน อาจจะยังอยู่ในจุดที่ไม่สามารถปล่อยปละละเลย หรือเขาเรียกว่าไว้วางใจได้นะ เพราะบางครั้งเขาเรียกว่าบริวารหรือคนในครอบครัวเรานี่แหละ ก็ยังหวังพึ่งนะ ขอคำแนะนำหรือขอคำปรึกษาจากเจ้าชะตาเช่นเดียวกันค่ะ ในวันที่ 12 13 มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ของการเข้าไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ จะเรียกว่าเข้ามาทั้งเกื้อหนุนแล้วก็สนับสนุนเจ้าชะตา การติดต่อการเจรจาการสื่อสารจะมีความสะดวกราบรื่น ผู้ใหญ่คนช่วยเหลือคนสนับสนุนก็อยู่ในทิศทางที่ดีนะคะ ทั้งบริวารลูกน้องก็อยู่ในโอวาทส่งผลดีในมุมของตัวการงาน ส่งผลดีในเรื่องราวเกี่ยวกับนะคะเขาเรียกว่าการติดต่อการสื่อสารการเจรจาจะมีความสะดวกราบรื่นค่ะ ในวันที่ 13 มิถุนายน พระเกศจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกุมเป็นภพมรณะของเจ้าชะตา พระเกศอยู่ในตำแหน่งของความเป็นมรณะนี้ก็อาจจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ การกล่าวหรือการตำหนิติติงนะคะนะสิ่งที่เราอาจจะมีเรียกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือความเชื่อต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะนะเพราะบางครั้งการที่เราไปกล่าวตำหนิในสิ่งที่เรารู้จริงหรือไม่รู้จริงเนี่ยมันก็อาจจะเป็นโทษกับดวงชะตาของตัวท่านเช่นเดียวกันค่ะ ในวันที่ 14 15 มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังเกณฑ์การเดินทางการเจ็บไข้ได้ป่วยที่อาจจะเกิดขึ้นกับเจ้าชะตานะคะ อาจจะเป็นในเรื่องราวของความปวดเมื่อยนะในช่วงของบริเวณขาบางทีอาจจะเดินเยอะบางทีก็อาจจะมีสภาวะของการเรียกว่าปัญหาสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงของ2วันนี้ต้องระมัดระวังค่ะ อาจจะเป็นช่วงที่เราต้องควบคุมสภาวะอารมณ์บางครั้ง ชาวราศีกรกฎและลัคนาราศีกรกฎก็มีสภาวะของความเครียด มีสภาวะของความกดดัน จากในมุมของตัวการงานก็ดี จากในมุมของความสัมพันธ์ก็ดี หรือในมุมของความรักก็ดี มันก็เลยทำให้ตัวท่านเองเนี่ยกลายเป็นคนที่เขาเรียกว่าเก็บความรู้สึกไม่แสดงออกมา มันก็ส่งผลเสียถึงตัวสุขภาพด้วยนะคะ ในวันที่ 15 มิถุนายน ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุน เป็นภพวินาศนะของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์โคจรไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยสู้ดีนะคะ ดาวอาทิตย์มีความสำคัญกับท่าน เพราะว่าเป็นดาวการเงิน ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การเงินของเจ้าชะตา เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ยาวไปจนถึงในช่วงของกลางเดือนกรกฎาคม อาจจะต้องบริหารแล้วก็วางแผนการเงินให้ดีๆนะคะ มีโอกาสที่จะเจอสภาวะเงินขาดมือ หรือ สภาวะการเงินในช่วงระยะเวลานี้อาจจะตึงๆเลยนะคะ และโดยเฉพาะในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนมีดาวโคจรเข้ามาร่วมเรียกสมทบอีก เจ้าชะตาจะต้องบริหารจัดการในมุมของตัวการเงินกันให้ดีๆ ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในมุมที่เสียก็หมายถึงการเงินในช่วงระยะเวลานี้ ต้องเรียกว่าบริหารวางแผนแล้วก็จัดการการเงินกันให้ดีค่ะ ในวันที่ 16 17 มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งระหว่างท่านกับตัวคู่ครอง อาจจะมีเกณฑ์ของการเสียเปรียบนะเพศตรงข้ามเสียเปรียบหุ้นส่วนนะคะ หรือเขาเรียกว่าเสียเปรียบ คนรักของตัวท่าน เพราะว่าดาวประจำตัวโคจรไปร่วมกับตัวดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกันอยู่แล้ว มันเป็นปัญหาปากเสียง มันเป็นเรื่องราวของความกระทบกระทั่งกัน ที่อาจจะมีเกิดขึ้นจากสภาวะอารมณ์จิตใจ ความเครียดต่างๆ ทั้งตัวท่านก็ดีทั้งคู่ครองก็ดีในช่วงระยะเวลานี้ต้องเรียกว่าระมัดระวังในมุมของความรักนะแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างท่านค่อนข้างที่จะเปราะบางเลยค่ะ ในวันที่ 18 19 20 มิถุนายนในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การเดินทางไกลอาจจะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาอุปสรรคปัญหาโรคภัยไข้เจ็บนะคะก็อาจจะส่งผลเสียกับเจ้าชะตาสภาวะความเครียดที่อาจจะมีปัญหามาก่อนหน้านี้ก็ส่งผลถึงสภาวะจิตใจบางครั้งก็อาจจะทำให้ท่านเองค่อนข้างที่จะเก็บตัวไม่พูดไม่คุยหรือเขาเรียกว่าอยู่ในมุมของความเขาเรียกว่าทบทวนตัวเองแต่ที่สำคัญคือต้องระมัดระวังในมุมของตัวสุขภาพเกณฑ์การเดินทางไกลในช่วงของ3วันนี้ต้องระมัดระวังอาจจะมีเหตุปัจจัยที่ไม่ค่อยสู้ดีส่งผลถึงดวงชะตาของตัวท่านค่ะ ในวันที่ 19 มิถุนายน ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภเป็นภพราภะซึ่งดาวศุกร์นี้นะคะก็เป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นลาภะแล้วก็ภพของความเป็นพันธุด้วย เมื่อโคจรเข้าไปอยู่ในตำแหน่งของความเป็นเกษตรโยกหลังถึงตัวลัคนาแล้วก็ราศีของตัวท่านก็ได้ผลดีส่งผลให้เจ้าชะตาเองก็เรียกว่ามีเกณฑ์ได้รับเรื่องของตัวโชคลาภนะคะบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้รับมรดกที่ดินหรือคนในครอบครัวอาจจะมีเกณฑ์ของการพูดคุยทรัพย์สินเงินทองนะคะแต่ที่ความโดดเด่นเลยก็คือในมุมของตัวโชคลาภเจ้าชะตาจะมีโอกาสได้เจอมิตรสหายใหม่ๆเพื่อนใหม่นะคะจะเข้ามาทั้งเกื้อหนุนแล้วก็สนับสนุนเจ้าชะตาก็ลองเปลี่ยนสังคมลองออกไปข้างนอกไปเขาเรียกว่าเจอสังคมคนกลุ่มใหม่ๆคนกลุ่มเหล่านี้แหละค่ะเขาจะนำพาโอกาสดีๆมาให้กับเจ้าชะตานะคะ ในวันที่ 21 22 มิถุนายนในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การงานการเข้าสังคมการติดต่อการเจรจาก็อยู่ในช่วงเรียกว่าสถานการณ์ที่เขาเรียกว่าพอไปได้แต่สิ่งที่เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังเลยก็คือประเด็นความขัดแย้งระหว่างท่านกับผู้ใหญ่นะอาจจะมีประเด็นข้อพิพาทหรือสิ่งที่ผิดใจกันส่งผลถึงเรื่องราวเกี่ยวกับความรู้สึกความสัมพันธ์ในมุมของเขาเรียกว่าระหว่างท่านกับตัวผู้ใหญ่ต้องระมัดระวังกันให้ดีค่ะ ในวันที่ 23 24 มิถุนายนในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การงานจะมีความโดดเด่นส่งผลให้เจ้าชะตาอาจจะเรียกว่าให้ความสนใจความใส่ใจไปในมุมของตัวการงานนะคะใครกำลังมองหางานทำก็ลองส่งใบสมัครก็ลองติดต่อก็ลองพูดคุยจะมีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะแล้วความหลากหลายของตัวงานก็จะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาตามลักษณะของตัวดาวเขาเรียกว่ามฤตยูแล้วก็ตัวพระราหูที่อยู่ในภพของตัวการงานก็จะมีงานแปลกๆมีงานใหม่ๆเข้ามาถ้าเราไม่เลือกงานมากเกินไปนะคะก็มีโอกาสนะที่จะได้งานทำ ในวันที่นะคะ 25 26 27 มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์มิตรสหายเพื่อนใหม่จะเข้ามาเกื้อหนุน แล้วก็นำพาโชคโอกาสดีๆมาให้กับเจ้าชะตา การติดต่อการเจรจานะการเข้าสังคมเนี่ยเรียกว่าถ้าเราลองเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของตัวเรานะคะ ลองเปิดใจคบคนใหม่ๆ เพื่อนกลุ่มใหม่ๆดู บางครั้งกลุ่มคนเหล่านี้ค่ะ เขาก็จะนำพาสิ่งดีๆมาให้กับเจ้าชะตา มีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในช่วงระยะเวลานี้การเข้าสังคมนะ การไปเจอเขาเรียกว่าคนกลุ่มใหม่ๆเนี่ยเรียกว่าจะเกื้อหนุนแล้วก็สนับสนุนเจ้าชะตาเป็นอย่างดีค่ะ ในวันที่ 26 มิถุนายน ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีเมษได้ตำแหน่งเกษตร ดาวอังคารจะไปโคจรร่วมกับดาวมฤตยูแล้วก็ตัวพระราหู ดาวอังคารก็เป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นปุตตะ แล้วภพของความเป็นกัมมะ ได้ตำแหน่งเกษตรงานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะทำให้เจ้าชะตามีจังหวะแล้วก็โอกาสที่ดี มีโอกาสได้งานทำ โดยเฉพาะในช่วงระยะเวลานี้ดาวอังคารหมายถึงความกล้าแข็งขยัน ท่านก็ต้องมีความกล้า แล้วก็ต้องมีความขยันนะคะ กระตือรือร้นสร้างความสำเร็จ อย่าไปยึดติดกับ ชีวิตรูปแบบเดิมๆนะ มันคือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ซึ่งในวันเดียวกันนะคะ ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุนเป็นภพวินาศนะ ดาวพุธจะไปโคจรร่วมกับตัวดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรทางสติปัญญา ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นวินาศแล้ว และยังเป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นสหัชชะ ระมัดระวังมิตรสหายเก่าเพื่อนเก่า คนสนิทคนใกล้ชิดนี่แหละจะนำพาความเดือดร้อนความเสียหาย โดยเฉพาะการทำธุรกรรมทางการเงินทุกรูปแบบ การกู้ยืม การเล่นแชร์ การเปียร์แชร์ การระดมทุน อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับการลงลายมือชื่อ เกี่ยวข้องกับการเงิน ต้องระมัดระวังให้ดี มีโอกาสจะได้รับความเสียหายในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ในวันที่ 28 29 มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังการเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ของความสุ่มเสี่ยง บางครั้งก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของความอึดอัด ได้รับความเดือดร้อนจากมิตรสหายโดยเฉพาะการเงินนะคะ ต้องระมัดระวังให้ดีค่ะ ในวันที่ 30 มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้ดาวจันทร์โคจรเข้ามาในเรือนชะตาของตัวท่านส่งผลถึงสภาวะอารมณ์แล้วก็จิตใจของท่านจะมีความเข้มแข็งนะคะเขาเรียกว่าสติกลับเข้ามาอยู่กับตัวการคิดพิเคราะห์พิจารณาสิ่งต่างๆ จะมีความละเอียดถี่ถ้วนค่ะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีกรกฎและลัคนาราศีกรกฎในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ